สวัสดีละกันทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับซิงทางด้าน YouTube หลายกระทั่งเพจครับ และผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ อีกหนึ่งงานนะครับ เกตบดอัดครับ วันนี้ครบชุดเลยทั้งรถเกตรถบดนะครับรถน้ำนะครับพี่น้อง ก็ เอาขอบคุณงานการครับที่มอบให้ทีมงานฮอจกอกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาเดอร์นะครับ พามาดูรถเกตเราจานแหลง ไอ้ทำการซอยเหลือ มามาส่งหยังเหรอครับ โอ้เช้ารถออกออกมาได้ รถติดลมครับ เดี๋ยวถ่ายรถเกตกันจานแหลงกัน เดี๋ยว เห็นมาบุ ใส่มาได้แล้วนะ เอาเดี๋ยวจะทำการ ซอยเหลือรถ หกล้อครับ <laughs> เอาออกจังไหนล่ะบัดนี้ ตามดากเลยวะ ตามไม่นานเลย จานแหลงครับ <laughs> มืออื่นยายเดี๋ยวไปขุดสายอยู่เด้อนี่ มือครับรถอ่าออกไปแล้วนะครับมือขับไมโคร เอา ซอยเหลือกันก่อน ช่วยเหลือกันก่อนนะครับ ตรงไหนจะใบมีดตำวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ๋อ โอ้เรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่า ขอบคุณงานการที่มอบให้ครับพี่น้องขอบคุณงานการอาศัยที่เอิญใส่เอิญหาเนี่ยครับทีมงานนครเมืองเดชนะครับใส่บริการ เอา แบงค์มองนี้ผมเป็นคนมาเสนอราคานะครับ มาเสนอราคากับว่าใดดอกเสนอเพียงของเขานะครับ <laughs> แต่ก็ยังดีเรายัง เอิญทีมงานเท่ามาเกตบทอัดไห้นะครับ ทีมงาน มิตรภาพนะครับงานราคามิตรภาพเนี่ย ราคามิตรภาพเกตบดอัดไห้ ยาวต่อเนื่องครับ ทีมงานเท่ามีงานมีการครับพี่น้องเอินใส่เอินหาในเรื่องนะครับ เอินใส่เอินหาทีมงานพอจะบอกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ มีให้บริการเบิร์ดสยางเสียเนี่ยสุแนวล่ะ อยากได้รถเกียรรถบดแบบนี้ก็เอินใส่เอินหาครับเบอร์โทรศัพท์กระสุนแปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ อ๋อ <laughs> ยาวเลยครับวันนี้ เอาขอรถเบียร์บอกให้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมหดน้ำกันแป๊บเดียว <laughs> โอ้ยเพิ่นงามๆเลย ของงามมันจะบรรยายกันเนี่ย <laughs> อ๋อเปลี่ยนข้างไม่ดีครับ อันนี้กับบด อ๋อ ว้า รถบดดิบครับ <laughs> ดิบไปเลย ซีนล้อหลังกับหัวครับแต่ว่าท่านได้เปลี่ยนว่ามีเงินพี่น้อง ใจเย็นๆด้วยกันเดี๋ยวจะเปลี่ยนครับ นี่จะของงานครับอาจารย์สายันครับ อ๋อ ยาวไปยาวไปครับ บดให้งามๆ ช่วงนี้ช่อง YouTube พี่น้องช่อง YouTube ผมก็ ถือระงับการสร้างรายได้จักเป็นยังกับบ่ฮู้ครับ <laughs> อุทธรณ์ไปยังบ่ได้อยู่ อ้ายนะครับเฮ็ด YouTube ก็ยาก เฮ็ดหยังก็ยาก เอาฝากพี่น้องกดติดตามมาคือเก่านะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันคือเก่าเนี่ยนะครับทีมงานหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การยุทธากลับผมใจนุวัฒน์ครับ ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับยังเหตุงานเหตุการณ์คือเก่านะครับเมื่อนี้รับเกียรติบทอัดครับขอบคุณอีกสองคิวนะครับอีกสองคิวที่ อำเภอกันทะลักนะครับ วันศุกร์กับวันเสาร์ครับพี่น้อง รายการบทนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันทั้งพุ่นนะครับขอบคุณที่ไอ้ไส้ที่โทรหานะครับขอบคุณไอ้ไส้ที่เขา มาเอิ่นทีมงานเฮาไปเฮ็ดซอยนะครับเพราะว่าจะเป็นรถบดรถเกียรรถน้ำเอาขอบริการพี่บริการน้องที่เก่านะครับ ขอบคุณช่างโอ๊ตครับขอบคุณโอ๊ตเจริญการช่างด้วยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งประเด็นดราม่ากันเดี๋ยวผมจะไปเอารถเกี่ยวของโอ๊ตเจริญการสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปกันเบิ่ง <laughs> มันมีประเด็นอยู่ว่าโอ๊ตเอารถขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบรรทุกนะครับ เกียรตินี้แล้วนี่ละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับ คลิปนี้ก็ย้ำลาพระจากพี่น้องให้เก่านะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัยนะครับมีเงินใส่หลายๆมีเงินใส่หลายก็อย่าลืมแบ่งปันทั้งนี้น้ำแน่นะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ยิ้มแน่ที่ละบดก็ได้บดก็ไม่ยิ้มไป ย้อนขึ้นไปสมัยแต่ก่อนครับผมเนี่ยโอ้ยนะครับเนี่ยเห็นเขามีจังสี่เนี่ยมีรถมีเรือ มีจังสี่นี่ คือน้ำหวานซ่อนขนาดครับ ว่าอยากมีเนี่ยครับความฝันตอนเป็นเด็กหน่อย มาเมื่อนี้เนี่ยมีเป็นของเจ้าของเอ้าถึงแม้มันสิเป็นรถเก่าครับ ถึงแม้สิเป็นรถที่ มือสองเนาะมือสามมือสี่มือห้าก็ตามแต่เลยครับก็ภูมิใจได้ตัวเจ้าของเจ้าหน่อยปุ้ย <laughs> ไปวังๆแดดกระแดดครับโอ้บรรยากาศกระไดอ่อนๆครับ ยางเลาะอยู่นี่ละ เบิ้งเกตแค่สาม อย่ามีต่อเด้อสิ ถ้ามีต่อในหัวดอนแต่ได้นี่